ทุกคนวันนี้ผมอัด3คลิปเลยนะ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาสอนทำถุงมือโครงกระดูกก่อนนะ ให้ทุกคนน่ะ คือวิธีทำอ่ะ ทุกคนจะต้องอยู่ในอีเวนต์ฮาโลวีนเท่านั้น เก็บ candy ให้ครบ 1,000 ทุกคนจะได้ โอเค มารีวิวกันเลย มันจะเป็นการเสกโครงกระดูกขึ้นมา นี่แล้วมันจะไล่ ถ้ามันโดนใครคนนั้นเขาจะระเบิดเลย ซึ่งเราสามารถขี่โครงกระดูกของตัวเอง แต่ถ้ามีคนตบระหว่างที่เราเสกโครงกระดูกโครงกระดูกมันจะกลายเป็นสีแดง แล้วโครงกระดูกมันจะเล็งเป้าหมายที่คนนั้น แล้วมันจะวิ่งเร็ว แล้วมันจะตี แล้วมันจะระเบิดแรงขึ้น นี่เราสามารถควบคุมทิศทางโครงกระดูกได้แบบนี้เลย เอามาดิ เอาเป็นว่า ถ้าผมจะลองอัปเดตตารางดู ว่าผมจะลองคลิปวันไหนบ้าง วันไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะคิดก่อนว่าลงวันเว้นวันหรือว่าจะลงตลอดเลย แล้วก็แล้วแต่ความสะดวกของผมด้วย ส่วนเรื่องการลงคลิปวันหนึ่งผมก็ขอคิดก่อนว่าจะลงวันละ2คลิปหรือลงวันละ3คลิปดี เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย